สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันอาทิตย์ที่ 7 เมษายน กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน็ตติดดาวกันเหมือนเดิม ค่าเฉพาะตัวที่มั่นใจสดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด 5 EP 5 ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 3 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 3 แมนยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูล ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูลโดยแฮนดิแคปแมนยูกับลิเวอร์พูล ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แข่งขันกันตอน 3 ทุ่มครึ่ง สนนราคาให้ลิเวอร์พูลทีมเยือนบุกต่อลูกละ10ถือว่าเป็นราคาบุกต่อที่แพงมาก แม้ว่าทางลิเวอร์พูลจะอยู่ในสถานการณ์ลุ้นแชมป์ลีก แม้ในภาพรวมผลงานจะดูดีร้อนแรงกว่า แต่การมาเยือนแมนยูไนเต็ดไม่เคยเป็นงานง่ายของลิเวอร์พูลในช่วงหลัง ระยะหลังเนี่ยเห็นดีๆอย่างเงี้ย เจอลิเวอร์พูลเจอแมนยูในบ้านนี่งานหนักงานเหนื่อย และแน่นอนมันคือศึกแดงเดือด ที่แค่ รู้ว่าเป็นเกมนี้ ทุกคนก็ตั้งใจเล่นทุ่มเทสุดกำลัง อันดับและคะแนนหรืออะไรก็แล้วแต่วางไว้ด้านหลัง แต่อย่างไรก็ตามถ้าเราพูดถึงสถานการณ์ที่กดดันในเรื่องภูมิกดดันกว่า เพราะเมื่อคืนแมนซิตี้เขาได้3อาร์เซนอลเขาได้3และลิเวอร์พูลล่ะ ถ้าลิเวอร์พูลไม่3เป็นแค่1เนี่ยงานเข้านะจากที่โบยบิน เป็นทีมจ่าฝูง เดี่ยวๆก็อาจจะ ถูกสะบัดพัดตกลงมาได้ในไม่ช้า แต่แมนยูเอง แรงจูงใจในการเล่นก็คงเบาลงแล้ว เพราะแม้กระทั่งกุนซือยังบอกเลยว่าโอกาสที่จะไป ลุ้นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอันดับที่4เป็นไปได้ยากเหลือเกิน นะแน่นอนครับเพราะแมนยูก็ฟอร์มขึ้นขึ้นลงลง ล่าสุดก็แพ้แบบ ไม่น่าแพ้ นะ เอาละไล่กันไปก่อน อย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วเราดูอีกทีหนึ่งตารางลีก ไปดูผลงาน5เกมหลัง ไปดูการเจอกันไปดูการลงทุนการทำกำไร ไปดูผู้ดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย นะไปดูนู่นดูนี่กัน อะไรที่ควรรู้บอกกล่าวเล่าสิบกันได้เราจะบอกกล่าว นะไว้เป็นข้อมูลเพื่อ เลือกข้างตามเชียร์ เราไปเริ่มต้นที่ตารางลีกครับ ตารางลีก ลิเวอร์พูล อยู่อันดับที่1ใน จังหวะที่แข่งขัน30เกมเท่ากันแต่ตอนนี้แมนซิตี้เขา31เขาเก็บได้3คะแนน มี70คะแนนเท่าลิเวอร์พูล อาร์เซนอลเขา68เขาเก็บได้อีก3คะแนน ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงแทนลิเวอร์พูล ถ้าวันนี้ลิเวอร์พูลพลาด จะไม่ได้เป็นจ่าฝูงต่อไป จะเป็นอาร์เซนอล นะครับจะเป็นอาร์เซนอล และพวกเขาจะเป็นทีมอันดับที่2ที่มีแต้มเท่าแมนซิตี้ดีแค่ประตูได้เสียเพียงแค่2ลูก ประมาณนั้น สถานการณ์ก็ถือว่ากดดันนะกดดันดิ2ทีมก่อนหน้าเขาชนะไปแล้วเรา ถือว่าลิเวอร์พูลเนี่ยนะมันเจองานหนักกว่าทีมอื่นนะ เจองานหนักกว่านะ อย่างแมนซิตี้เนี่ยเขาไปเจอคริสตัลพาเลซอย่างอาร์เซนอลเขาไปเจอไบรตันแต่ลิเวอร์พูลไปเจอแมนยูหรือว่าไงหรือว่าเพื่อนๆบอกว่างานเบาสุดก็ไม่รู้นะอันนี้แล้วแต่ แมนยูแต่อยู่อันดับที่6แล้วครับมี48โอกาสที่จะไล่ไป แย่งอันดับที่4ยากนะยากอันนั้นน่าจะเป็นเรื่องของสเปอร์กับแอสตันวิลล่ามากกว่าที่เขาจะลุ้นกัน แมนยูคงประมาณนี้แหละอยู่อันดับที่6นี่แหละ นะนี่คือข้อมูลพื้นฐานในตารางลีก ผลงาน5เกมหลังสุดของแมนยูชนะ1เสมอ2แพ้2ก็ตามสภาพครับผลงานแบบนี้ จะไปหวังพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันก็ดูจะตลกกันไปหน่อย นะ เอาแค่ ไปยูโรป้าได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย นะตอนนี้แมนยูนะ และผลงานชนะ1เสมอ2แพ้2แน่นอนมันยากที่จะมีการลงทุนในภาพรวมแบบกำไร เพราะกำไร2เกมขาดทุนไป2เกมครึ่งห่างลบกับนี้แล้วยืนแดนลบ ติดลบ ส่วนลิเวอร์พูลผลงาน5เกมหลังสุดชนะ3เสมอ2เสมอ2เกม ก็คือการเสมอกับ แมนซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แล้วก็ไปเสมอกับแมนยูในศึกเอฟเอคัพ จนไปต่อเวลาพิเศษและแพ้ 4-3 ตกรอบในเกมบอลถ้วยเอฟเอคัพให้กับแมนยู วันนี้หวนมาเจอกันอีกครั้งในสถานการณ์ที่เปลี่ยนรายการ มาเป็นในเกมลีก และแมนยูยังเป็นเจ้าบ้านลิเวอร์พูลเป็นทีมเยือนวันนี้จะยังไง แต่ยังเจ้าหรือว่าลิเวอร์พูลจะกินไม่ลงอีกไหม ก็น่าสนใจ นะบางท่านมองว่าแฟนๆลิเวอร์พูลบอกว่าเสียวเหมือนกันที่จะมาสะดุดในเกมนี้เพราะว่าถ้าสะดุดเหนื่อยแน่นอน นะแมนอาร์เซนอลกับแมนซิตี้นี่เขารอแช่งอยู่ นะ การลงทุน ลิเวอร์พูลเองก็แม้ผลงานจะดูดีนะ แต่การลงทุนก็เจ๊งกระมงเหมือนกัน กำไรไปเกมครึ่งขาดทุน3เกมหักลบกับนี่แล้วติดลบหนักกว่าแมนยูอีกซะด้วยซ้ำไปโอ้โห ยังไงดีครับเกมนี้ บอกเลย ถ้าในแง่ของผลงานลิเวอร์พูลดูดีกว่า ในภาพรวม แต่วันนี้มันมีความเป็นเกมเหย้าเกมเยือนมันมีความเป็นศึกแดงเดือด การลงทุนเจ๊งด้วยกันทั้งคู่เจ๊งมากเจ๊งน้อยก็เจ๊ง การเจอกัน 5 เกมหลังลิเวอร์พูลชนะแมนยูได้แค่เกมเดียว 7-0 เป็นที่ล้อกันสนุกปากแต่หลังจากนั้น ลิเวอร์พูลเจอแมนยู ก็ไม่สามารถเอาชนะได้มา2เกมติดแถมล่าสุดเพิ่งโดนเขี่ยในเอฟเอคัพด้วย นี่คือข้อมูลพื้นฐานครับระหว่างแมนยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูล นะ แรงจูงใจในการเล่น อันดับและคะแนนมีผลหมดเลยเกมนี้มีผลหมดเลยจริงๆ ตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย มาดูซิว่าจะไปสมคบคิด กับข้อมูลพื้นฐานในด้านไหน ปรากฏว่าวันนี้เจ้า ผ่านราคาพูเป็นการปรับแบบเสียงข้างมาก4-1 4-1 ปรับลดลงในช่องลิเวอร์พูลครับ เชื่อใจลิเวอร์พูล เชื่อใจหงแดง ช่องเสมอขึ้น4ลง1ไม่กลัวเหรียญเสมอเจ้าบ้านขึ้น4ลง1ไม่กลัวเจ้าบ้าน วันนี้เจ้าเลือกลิเวอร์พูลไม่กลัวเหรียญเสมอไม่กลัวเหรียญแมนยูแม้จะลงเล่นในบ้านก็ตาม เจ้าเชื่อว่าลิเวอร์พูลมาได้ชนะได้ แม้แฮนดิแคปจะแพงถึง1ลูก แต่เจ้าก็ยืนอยู่กับบอลต่อลิเวอร์พูลปรับราคาลดลงหมดเลย5รายครบถ้วน ในไหนช่องบอลรองแมนยูลงเล่นในบ้านแท้ๆเจ้าปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย5รายครบถ้วน นี่มองถึงขั้นว่าลิเวอร์พูลจะเอาชนะและอาจจะยิงขาดเกินราคาหรือเปล่า เอางั้นเลยเหรอ ก็ นี่คือข้อมูลพื้นฐานแหละ ในแง่ของตัวพูตัวแฮนดิแคป ตัวพูตัวแฮนดิแคป ยืนอยู่กับลิเวอร์พูล บวกรวมกับข้อมูลพื้นฐาน เพียงแค่เรื่องเดียวพอเลย ก็คือแรงจูงใจในการเล่น ที่ลิเวอร์พูล ถูกกดดันให้ต้องชนะตาม แมนซีและอาร์เซนอลให้ได้ ไม่เช่นนั้นการลุ้นแชมป์อาจจะมีปัญหา ขึ้นมาทันทีจากที่เพิ่งจะ ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงได้แค่สัปดาห์เดียว นะครับเพราะนั้นจากข้อมูลทั้งหมดที่เรามีอยู่ เกมคู่นี้ ใครกล้าตามตามใครไม่กล้าตามก็สวนครับแล้วแต่เพื่อนๆเลย นะดูข้อมูลพื้นฐานแล้ว เห็นไม่เหมือนกันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก นะครับส่วนบอลโอเค ขอเชื่อภูเชื่อแฮนดิแคป นะเชื่อแรงจูงใจในการเล่นเชื่อผลงานในสนาม ว่าวันนี้ลิเวอร์พูลจะ สามารถ บุกไปเอาชนะแมนยูไนเต็ดได้สำเร็จ แต่จะยิงขาดเป็น2เพื่อให้ท่านต่อได้เฮหรือเปล่าไม่รู้ แต่คิดว่าชนะได้เพื่อรักษาโมเมนตัมในการลุ้นคว้าแชมป์ลีกต่อไปเพื่อเจเกนคล็อปที่กำลังจะออกในฤดูกาลนี้ อยู่ต่อลิเวอร์พูล นะย้ำนะว่าบอลโอเคไม่ใช่สาวกของลิเวอร์พูลนะไม่ใช่สาวกของแมนยู เรื่องตามข้อมูลล้วนๆ นะอยู่ลิเวอร์พูลเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่3ใน EP 3ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ ขอเลือกอยู่กับลิเวอร์พูล ส่วนท่านใดยังไม่ได้ฟัง EP 1 EP 2 EP 4 EP 5 รบกวนติดตามด้วยขอบคุณมากๆครับ